ช่องเซียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับและสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี้นะเรามาพบกันกับอีเวนต์ใหม่กันดีกว่าครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครนะ ตัวละครตัวนี้เหมือนคนเลี้ยงแกะนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อวานมีในช่องแชทหรือว่าในกลุ่มเนี่ยเหมือนกันผมจำไม่ได้มีคนพูดถึงตัวละครเกี่ยวกับคนเลี้ยงแกะอยู่เหมือนกัน แสดงว่ามีคนที่รู้ข่าวเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหมมีใครรู้บ้างไหม บอกหน่อยว่าเขารู้กันมาจากตรงไหนว่าทำไมตัวละครใหม่จะมาหรืออะไรจะมาเจ๋งดีนะ ครับ ทีนี้มาดูตัวละครใหม่กันดีกว่าครับ ตัวละครใหม่ของเราเนี่ยมีชื่อว่าแอกเนธานะ เดี๋ยวเราดูคำเปยตรงนี้ก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะ เขาบอกว่า skill ที่1เนี่ย เลือก 8 ช่องหน้าหลังนะครับ อัญเชิญลูกแกะ มีป้องกันเป็นการป้องกันขโมย marble ป้องกันการบังคับและการจับเหมือนสุสาครเลย เป็น skill ป้องกันคล้ายๆสุสาครอีกตัวหนึ่ง skill ที่ 2 ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน อันนี้น่าจะเป็นปันนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม marble หายไป เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือก ใช้เมล็ดพันธุ์ต้องสาบ cost เป็น เมื่อเริ่ม turn เป็น drop นะครับ ก็คือสร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายนะ ส่วนจี้มันน่าจะเป็นจี้ลิงนะครับ ป้องกันขังคุก แล้วก็เป็นเน เป็นขังฟองสบู่ ว้าว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดอีเวนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ รายละเอียดอีเวนต์เดี๋ยวเราดูรวมๆก่อนตัวละครใหม่แบนเนอร์ตรงนี้นะ มี costume ใหม่นะ มีจี้ลิงก์นะครับ มี กล่องแบบเลือกแพ็คสติกเกอร์สำหรับแต่ละอัลบั้ม แพ็คการันตีสติกเกอร์มาแล้วนะครับกำลังจัดอีเวนต์โบนัสการใช้เพชร คืออะไรเดี๋ยวไปดู น่าจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันกิจกรรมการเล่นในอีเวนต์นี้ก่อน กิจกรรมการเล่นนะครับก็คือ เรา ทำภารกิจเกี่ยวกับอีเวนต์เสริม ไม่ใช่อีเวนต์เสริมเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์สำหรับการแจกของนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะมีทุกอีเวนต์นะ อันนี้บอกไว้ว่าให้หานะครับลูกหมาป่า 8 ตัว แล้วจะได้กล่องสุ่ม rune นะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกแกะนะครับ 8 ตัวเหมือนกันจะได้แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต ทีนี้งงใช่ไหมว่าตัวละครลูกแกะกับลูกหมาป่าหาตรงไหน จะอยู่ตรงนี้ครับ บางคนไม่เคยมาดูตรงประกาศเลยนะ ตรงประกาศก็จะมีอะไรแจ้งเตือนที่สำคัญสำคัญเหมือนกันนะครับ ทีนี้การพูดถึงลูกแกะกับลูกหมาป่าจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็น กิจกรรมการเล่นนะ ไหนว่า นี่นะครับอีเวนต์เล่นนะ ถ้าเกิดเล่น1รอบเนี่ยแผนที่ไหนก็ได้ได้ลูกแกะ ถ้าชนะ1รอบในแผนที่ไหนก็ได้ได้ลูกหมาป่า แสดงว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราชนะเลยเราจะได้ทั้งลูกแกะแล้วก็ลูกหมาป่านะครับ ตรงนี้นะ แล้วอีกอันนึงที่ผมเห็นมานะ แล้วก็มันไม่มีเขียนก็คือตรงนี้เลย ของรางวัล Early Bird สำคัญนะบางทีมันได้ของฟรีนะมันเสียผลประโยชน์นะครับวันที่ 9 ตอนบ่ายโมงครึ่งก็คืออีเวนต์มาจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย เมื่อได้รับตำนานแอกเนธา S บวกนะครับรับฟรีกล่องสุ่ม rune super 1 ครั้งแต่ว่าผมเห็นเนี่ยในเนี้ยปกติมันจะขึ้นคำว่า Early Bird แต่ตรงนี้ไม่ขึ้นนะรวมถึงตรงหน้าตัวละครเนี่ยอันนี้ก็ไม่ขึ้นแสดงว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มาเปิดดูเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามีของ Early Bird ด้วยนะครับ อาจจะพลาดของพลาดอะไรไปได้นะ เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยดีกว่าแล้วเข้ามาพูดถึงตัวละครกันเลยว่าตัวละครเนี่ยในมุมของผมเนี่ยผมคิดยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะไปก็ขออนุญาตฝากร้านก่อนนะครับร้านค้าของผมเอง C' สไตล์ช็อปครับรับจ้างปั๊มโค้ดนะครับ50โค้ด60 บาทนะครับ ปั๊มโค้ดกับเราได้ของรางวัลตรงไหนบ้างมาตรงนี้ครับอยู่ข้างล่างตรงนี้นะผมว่าผมเห็นผู้เล่นใหม่บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนนะร่วมกิจกรรม กดตรงภารกิจแล้วก็ลงมาถ้าปั๊มโค้ดเนี่ยตรงนี้จะเต็มนะครับมันจะขึ้น50 ครั้งสิ่งที่จะได้ก็คือได้500เพชรเผื่อเอาไปปิดตัวใหม่ 2,000 หินเพชรแปลเป็นรูปออกมาก็คือใช้ตั๋วแปรรูปเลยนะจะได้400เพชรได้900เพชรแล้วนะครับ900เพชรรวมกับสติกเกอร์แดง ได้ตั๋วแปรรูปไปอีกอันนึงแล้วก็ได้แสง EVO ไฮไลท์คือแสง EVO ปกติขาย100กว่าบาทถ้าปั๊มโค้ดเนี่ย60 บาทเท่านั้นปั๊มกับเรานอกจากจะได้ของพวกนี้แล้วนะครับยังจะได้ เรื่องของเมื่อกี้ลืมปิดแบนเนอร์นอกจากนี้ยังจะได้เข้ากลุ่มนะครับในกลุ่มนั้นก็พูดคุยและเปลี่ยนสติกเกอร์ได้ครั้งใช้บริการครั้งต่อไปจาก60 บาทเหลือ50 บาทด้วยดีขนาดนี้นะครับใครยังไม่มีร้านค้าปั๊มโค้ด ใกล้ๆมือคุณก็สามารถใช้บริการร้านเราได้นะครับกลับไปดูที่ตัวละครกันต่อแอกเนธานะครับวิเคราะห์ตัวละครกันต่อ มาดูกัน skill กันครับเมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับ 90% เลือกหน้าหลัง8ช่องอัญเชิญลูกแกะมันได้แค่8ช่องหน้าหลังนะครับดังนั้นระยะทำการเนี่ยต้องดูดีๆเผื่อบางทีแบบสร้างนึกว่าจะเสกแกะที่ไหนก็ได้ไม่ใช่นะ8ช่องหน้าหลังนะเสกลูกแกะลูกมาลูกแกะเนี่ยเวลาออกมาเขาจะทำตามลำดับดังนี้ก็คือให้เราเลือกตำแหน่งที่จะเสกลูกแกะก่อนถ้าตำแหน่งนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของเราพื้นที่ของทีมหรือพื้นที่ว่าง สิ่งแรกที่ทำก็คือทำเป็นแลนด์มาร์กนะครับต่อมาก็คือย้ายอัญเชิญฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มแต่ถ้าเกิดเราเล่นในลีกเนี่ยมันก็คือจะเป็นศัตรูเราอยู่แล้วใช่ไหม ย้ายอัญเชิญไม่พอปุ๊บผนึกการเคลื่อนย้ายหลังจาก ย้ายอัญเชิญด้วยจะทำ3สิ่งนะครับสร้าง land ย้ายอัญเชิญผนึกเคลื่อนย้ายโดยการผนึกเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่สามารถป้องกันด้วยเอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายได้ถือว่าน่ากลัวมากเพราะถ้าเกิดเราโจมตีทะลุป้องกันเขาได้เนี่ยป้องกันอัญเชิญเขาได้เนี่ยเขาจะโดนผนึกเคลื่อนย้ายไปด้วยเลยทำให้ครั้งหน้าเนี่ย turn ต่อไปเนี่ยเขาทอยแล้วเขาไม่สามารถ warp ได้ต้องทอยดุ้นๆเลยทอย12ก็12ตรงนั้นตกแล้วโดนก็คือโดนเลยนะครับ ไปกันต่อ 60% ป้องกันขโมย marble นะครับนี่ฝั่งป้องกันแล้วนะ 65% ป้องกันบังคับย้ายและป้องกันการจับของฝ่ายตรงข้ามคล้ายๆสุสาครลดลงมา5เปอร์นะ skill ที่2เป็นแปนครับ 55% เป็นแปนไม่ติดบวก20เมื่อตก landmark หรือก่อสร้าง 70% เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ทีมที่เลือกเปิดโอลิมปิกในที่นี้คือการจัดงานเฉยๆแล้วก็ล้าง skill พื้นที่ล้าง skill อัญเชิญล้างสิ่งติดตั้งนะครับอารมณ์เหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดข้างหน้าเราเจอเมเรียลแล้วเขาวางแมงกะพรุนไว้เจอพระอภัยวางผีเสื้อไว้มันก็จะล้างออกไปก่อนทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือจัดแบบนั้นแต่ไม่ได้โจมตี4ช่องหน้าหลังนะครับดูดีๆนะตรงนี้ไม่โจมตีนะครับแค่เปิดโอลิมปิกเหมือนโดนที่ผ่านมานะครับโดนโอลิมปิก 65% เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เรา marble หายไปแสดงว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยเราต้องเสกลูกแกะไว้ที่ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ให้เขาเนี่ยมาติดที่เราแล้วเขาโดนเผาเงินก่อนโดนโจมตีเขาจะต้องได้กู้นะแต่ท่อนนี้เนี่ย combo คู่กันกับขโมยการ์ดน่าจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดึงเข้ามาที่เรานะครับขโมยการ์ดเสร็จแล้วเผา marble เนี่ยโอกาสจบเกมเนี่ยสูงมาก เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเรา 70% ใช้เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับว้าวดูรวมๆแล้วเรียบเรียงขั้นตอน combo เขากันดีกว่าไหม ฝั่งป้องกันมีอะไรบ้างมีป้องกันขโมย marble นะครับมีป้องกันการเคลื่อนย้ายขาดป้องกันอัญเชิญนะครับก็คือเจอกับตัวเองเนี่ยป้องกันไม่ได้นะกับป้องกันเอฟเฟกต์ละลายหายไป2อันนี้ไม่มีนะครับฝั่งโจมตีพอจะนึกภาพออกไหม ฝั่งโจมตีเนี่ย cost ของเขาเป็น drop นะครับก็คือเริ่ม turn มา 60% ลุ้นว่าจะ drop เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ โจมตีซึ่งใน drop ครั้งนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีนะน่าจะต้อง drop แล้วขังกงจี้ขังกงต้องเข้า สาบแถวออฟสาบแถวต้องเข้านะครับ drop ก่อนนะครับพอ drop ปุ๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะทำการ 90% ติดลูกแกะนะครับลูกแกะออกปุ๊บเสกมาที่ตัวเรานะครับเสกมาที่ตัวเรา ถ้าเกิดเขาติดขังกงหรือติดสาบแถวเนี่ยเขาจะมาพร้อมสถานะ โดนขโมยการ์ดนะครับแล้วก็โดน ขโมย marble นะถ้าเกิดป้องกันเขาไม่ออกนะแถมโดนเมล็ดพันธุ์ต้องสาบด้วยน่าจะเล่นแบบนี้ drop แล้วโดนแบบนี้เลยต่อมาก็คือทอยครั้งที่1ทอยครั้งที่2ทอยครั้งที่3เนี่ยก็วนซ้ำกันไปนะครับถ้าเกิด skill เป็นแบบนี้จริงก็ถือว่าก็เป็น meta แหละ ทีนี้ต้องเอาไปเทียบกันกับโครครับ ถ้าเกิดมันเป็นโจมตีคล้ายๆกันนะครับถ้าโครคือต้นแบบที่เป็นการอัญเชิญแบบนี้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าศักดิ์ศรีเขาเนี่ยทัดเทียมกันได้ไหมนะ ไปดูโคกัน โคบอกไว้ว่าเป็นแปนนะครับเป็นแปนกับฝันร้ายไว้เผื่อเจอไนกี้ อีกาคือลูกแกะนะครับเหมือนกันเลยอีกากับลูกแกะเหมือนกันแต่โคมีขังฟองเราไม่มีขังฟองนะแสดงว่าเราเนี่ยได้เปรียบโคตรงที่มี drop ใช่ไหมครับได้เปรียบโคตรงที่มี drop ได้เปรียบโคตรงที่มีกุหลาบนะครับแล้วก็นู่นนี่นั่นนะแสดงว่าตัวนี้ถ้าเกิดใครคิดว่าเล่นโคแล้วรู้สึกว่าโคยังเก่งอยู่ตัวนี้ก็เก่งครับแถมเก่งกว่าโคด้วยนะครับเพราะว่ามันมีบางส่วนที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากโคก็เหมือนเป็นโครุ่นอัปเกรดนั่นแหละนะฮะ เพราะว่ามี drop ด้วยมีจัดงานด้วยนะครับมีอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะ ก็น่าจะเป็น meta ครับในมุมผมอ่าน skill จบแล้วเนี่ยน่าจะเป็น meta นะทีนี้เรามาวิเคราะห์การจัดเซตจี้กันบ้างครับเพื่อที่จะได้เห็นรูปร่างมากขึ้นนะ ถ้า มี drop ใช่ไหมครับไม่มีหมวกนะไม่มีหมวกแล้วมีป้องกันเคลื่อนย้ายผมนึกถึงหมวกนี้ครับหมวกจี้ใหม่ ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ แต่ผมไม่ได้ปิดมาดิที่สำคัญก็คือหมวกเต่าแตกลองคิดดูนะครับความพิเศษของสายอัญเชิญก็คือถ้าอีกฝ่ายหลุดเนี่ยมันทะลุหมวกเลยแสดงว่ามันโจมตีง่ายใช่ไหม ถ้าโจมตีง่ายแบบนี้ชิ้นนี้เป็นโล่ด้วยและเต่าแตกด้วยถ้าเกิดอีกฝ่ายมาแล้วติดเต่าแตกนะครับติดล็อกโซ่ติด เมล็ดพันธุ์ต้องสาปโอ้โหถ้าเกิดติดแบบเนี้ยตายครับ <laughs> ไม่ต้องเล่นนะครับกดยอมแพ้ปล่อยเมาส์เลยเพราะว่าแค่เต่าแตกทอยได้แค่ทีเดียวทีเดียวนั้น warp ไม่ได้แล้วพอ warp ไม่ได้ตกเมืองก็ป้ายสีด้วยโอ้โหหนักจัดเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นหมวกนี้ นะ ถ้าผมจัดผมน่าจะใส่หมวกนั้นนะครับทีนี้หมวกโล่จบไปมีโล่แล้วใช่ไหม เคลื่อนย้ายนะครับทอยหน้าหลังก็คิดว่าน่าจะเป็นเกาะลอยฟ้านี่แหละนะเพราะว่าเกาะลอยฟ้านี่ได้ขังกงด้วยนะครับส่วนจี้ลิงเนี่ยมันมาในฐานะเนรเทศครับมาในฐานะเนรเทศแล้วก็ป้องกันขังกง ถ้าเกิดเราไม่ใส่ชิ้นนี้นะเราอาจจะเอาเป็นเกาะลอยฟ้าเนรเทศก็ได้นะครับส่วนจี้ลิงเนี่ยก็เอาไปใส่เป็นจี้อะไรดีครับเป็นโดนก๊อปปี้ขังกงก็ได้นะครับเพราะขังกงเราหายไปนะแต่ว่ามันก็ ไม่เท่าอันนี้ไหมพ่อนี้มีป้องกันขังกงด้วยมีเนด้วยแล้วก็ขังฟองด้วยคล้ายๆแบบติดเหมือนโคแล้วตายไปเลยอะไรเงี้ยนะ น่าจะแบบนั้นนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยเขาแนะนำเป็นบัตรเชิญคาปิบาร่า บอกไม่ถูกฮะสำหรับส่วนตัวผมชิ้นนี้ถ้าเกิดข้างบนจัดแบบนี้เลยนะข้างบนจัดแบบนี้นะมิจี้ลิง ชิ้นนี้ผมน่าจะเป็นตระกูลก๊อปปี้ครับก๊อปปี้ที่มันทำอะไรสักอย่างเช่น ก๊อปปี้ป้าย stop หรือไม่ก็ก๊อปปี้ไดเมนนะครับ แต่ไดเมนคงไม่อะเพราะว่าโจมตีแบบอัญเชิญมันโจมตีได้แค่1ครั้งต่อ1การทอยนะ ก็น่าจะเป็นก๊อปปี้ stop น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตัวละครจบไปหมดแล้วนะครับตัวละครจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูของซื้อของขายกันบ้างนะช่วยกันตัดสินใจนะครับว่ามีอะไรดีบ้างนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดใครอยากดูสุ่มนะด้วยเพชรที่มันมีจำนวนน้อยเหลือเกินตอนนี้มี 3,000 แต่เชื่อว่าไอ้ที่ดองๆไว้อยู่น่าจะมีเป็นหมื่นอยู่นะครับแล้วอีเวนต์มันปิด วันศุกร์หน้า ใครที่อยากดูสุ่มนะครับขอช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือช่วยกันกดไลค์สัก50ไลค์นะครับเพราะว่าเพชรเหลือน้อยแล้วอันคราวที่แล้วขอ40คราวนี้ขอ50แล้วกันถ้าถึง50ไลค์เดี๋ยวC' สไตล์จะมานั่งสุ่มให้ดูครับประมาณหมื่นอ่ะน่าจะมีประมาณหมื่นเพชรอ่ะหมื่นนิดๆนะครับแล้วค่อยๆเก็บกันเข้าไป ถ้าใครอยากเห็นการสุ่มตัวละครนี้นะครับแล้วให้เราเอาไปใช้ลงลีกนะครับก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ50ไลค์เดี๋ยวสุ่มเลยนะ มาดูแพ็คขายของกันบ้างนะครับอันนี้เป็นสุ่มแบบ500เพชรนะถือว่าสุ่มแพงอยู่นะรอบนี้สุ่มแพงอยู่ ของขายกันบ้าง ไอ้พวกนี้เหมือนเดิมนะข้ามไปเลยถ้างั้น ข้ามไปอีก มาถึงนี่แพ็คพวกนี้ครับแพ็คพวกนี้บางคนอาจจะสงสัยไอ้ที่คล้ายๆกระติกเนี่ยก็คือกล่องแบบเลือกสติกเกอร์ก็คือเลือกได้เลยว่าจะเอาชิ้นไหนนะครับส่วนพวกนี้ก็คือแพ็คแถมที่เอาให้ไปเปิดต่อ เลือกอะไรมันจะเลือกเป็นหมวดครับหมวดนี่ก็คือเป็นเรียกว่าหมวดนั้นๆน่ะเช่นอันนี้คือหมวดอะไร อันนี้เป็นหมวด ป่าใช่ไหมหมวดป่าลึกลับหมวดน้ำแข็งหมวดไฟนะครับ หมวดน้ำทะเล หมวดสูงส่งอะไรไม่รู้เนี่ยมันคือท่อนบนครับ มันคือท่อนบน ก็คือตอนนี้มันมาขายข้างบนนี้นะครับ6อันนี้ ถ้าเกิดใครอยากซื้อแบบการันตีก็คือซื้อไปเลยของผมเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะขาดอยู่ก็คือหนูเอื้อยก็ต้องมาซื้ออาณาจักรไฟนะเหวไฟอะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามันมาขายข้างล่างผมก็จะไปซื้อข้างล่างนี้ฮันนี่บีเนี่ยตรงนี้ก็จะครบแล้วอันนี้คือแพ็คที่มันพูดถึงนะว่าการันตีแบบไหนคือการันตีแบบนี้นะ ต่อมามีอะไรอีกพวกกาชาผมไม่พูดแล้วกันนะครับ ทีนี้แพ็ควัตถุดิบก็ตามสมควรเลยนะแต่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ35 บาท500เพชรเนี่ยไปซื้อแพ็คเพชรนะครับแล้วมาเปิดคุ้มกว่านะ ต่อมาแพ็ค costume แพ็คตำนานอันนี้เติมตามกำลังนะครับย้ำนะให้ดูตามกำลังนะครับไม่ต้องเร่งรีบไปขนาดนั้นฮะ มันจะมีอันนึงที่ผมเติมไปแล้วอะและอยากแนะนำอะอยู่ไหนวะ นี่50 วันวันละ100เพชรก็คือ 5,000 เพชรในราคา69 บาทน่าซื้อนะครับถ้าตีความหน่อยถ้าไม่เกี่ยงเรื่องเวลาก็คือ69 บาท 5,000 เพชรนะครับถูกมากแล้วก็ตรงนี้99 บาทได้อย่างต่ำ 2,000 เพชรปกติคือ10 เท่าใช่ป่ะ100ต้องได้ 1,000 อันนี้100ได้ 2,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคมีอะไรอีกไหม คลิปนี้น่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าเราวิเคราะห์กันเร็วเร็วมากนะครับวิเคราะห์กันเร็วเกินไปหน่อยนึง แล้วก็ของขายหมดแล้วนะครับกิจกรรมการเล่นก็พูดถึงไปแล้วน่าจะประมาณนี้อ๋อมีอันนี้อันนึงที่ไม่ได้พูดถึงก็คือถ้าเกิดใช้เพชรถึง 10,000 เมื่อไหร่ให้แพ็ค คุกกี้อันนี้มาอันนึงซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะมีแววข้างบนแหละน่าจะมีแววข้างล่างนะ ก็แทนที่ว่าครบ 10,000 จะให้สัก 2,000 คืนโอ้โหให้แพ็คอะไรมาก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็ใครอยากดูสุ่มนะครับขอ50ไลค์เท่านั้นนะครับ50ไลค์เดี๋ยวเราแบบใจอ่อนสุ่มให้เลยนะครับสุ่มเปิดแบบรัวๆไปเลยแล้วก็ใครหาเพชรอยู่นะครับ900เพชรประมาณนี้C' สไตล์ช็อปนะครับเพื่อนคู่คิดชีวิตใกล้คุณนะครับก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับข้างล่างใต้ description เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่รอ stream อยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะผมมาข้างนอก 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน stream วันอาทิตย์หรือไม่ก็วันจันทร์นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ